สบายดีเนาะมื้อนี้เฮาสิพากันไปไสมื้อนี้
ไปเอาปลาเก็บของ
แคมของบ่ทางใดแคมของทางนี้บ่
เออ
ทางนี้เนาะ ปลาอีหยัง ปลาจับแล้วปลาไหลมองแล้วบ่
ปลาปาก
ปลาบ่ไปติลงไปเบิ่งนำกันไป นี่ให้บ่าวโอพาไปตรงนี้เนาะ ว่าซั่น ท่าน้อยท่าน้อยบ่ลงเด้อท่าน้อยเด้อจะได้หมื่น เออจะถ่ายอยู่เทิงเด้อ
เมียนแค่สองอ่ะ
เออบ่จะถ่ายอยู่เทิงจะบ่ลงดอกเจ้ายินบ่
ต้องดู
ยืนถ่ายอยู่เทิง
เออ
อย่าสิหนีไปไสได้ นี่เขาสิลงไปกับบ่าวโอเนาะ
ก่อนสิลงกับโป๊เกิด
ปลดเกิบก่อนบ่าวโอว่ะต้องปลดเกิบไปทาฝนตกแล้วใหม่ๆบ่นี่
เมื่อกี้นี้
ขนาดว่า ปลาไหลมองไปเดี๋ยวเนาะก็ยังสิลงไปเอายากว่าโอว่ะ <laughs> นี่ก็คือ บรรยากาศแคมป์คลองเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเอถ่ายอยู่เทิงเด้อบ่าวเอหน่อย
น่า
<laughs> ลงบ่ไหลบางทีมันมื่นนี่คุณ
นี่มือเลย
ข่อยยังสิลงยากนี่ บ่มื่นบ่ล่ะโอ้
มือสามโลเนาะไป
นี่
ตีนของมันจับ
มื้อนี้บ่มาบ่มาบ่มาเท บ่มาดอกย่านมันย่านตกนะ บ่ขึ้นไป บ่ให้มาบ่ให้มา ท่าอ้ายอยู่นี่แหละ นี่เดี๋ยวสิไปกับบ่าวโอ Channel เนาะส่องบ่าวโอ Channel เนาะ
ปืนเหรอ
มื่นมื่น อู้ยทางยากขนาดพี่น้องเอ้ย
อุ้ยเราเห็นบอลจับ
<laughs> นี่กระตาเขาสิไปเอาใส่ป่าเนาะ
อุ้ยเจ๊เห็นบอลจับ
ป่าก็ ป่าไล่หมอกมาไปเดี๋ยว เขาสิลงไปเอา
เอาเวิร์ดบ่
ฮะ
เอาเวิร์ดบ่
เอาขึ้นมาเอาซ้ำเอาเมื่อเห็ดกิน
เบิร์ด
โอ้ยมื่นขนาดพี่น้องเอ้ย อย่าลงมาเด้อเสนออย่าลงมา
พี่บอลจับ
นี่ มื่นขนาดพี่น้องเอ้ย ใส่โอเอป่า
บอก
หื เลิกสำไรนี่ว่าป่า เอาขึ้นมาเบิดกระสั่งดิ เดี๋ยวเบิ่งเขาสิลงไปปลดขึ้นมาพี่ ขึ้นมาขึ้นมา ไอ้พี่น้อง ปลาไหลมองมาแล้วยับเข้ามาเบิ่งไกลๆเบิ่งกล่องเฮา
ซุ่มเข้าไปได้เลย
ย่างเข้ามาก็ได้
ปลาถือว่าตัวใหญ่ขนาด
มีแต่ตัวใหญ่เนาะ มีแต่ปลาปากเนาะ โอ้โหดีขนาดเว้ย ขนาดว่าปลาไหลมองมาแล้วเนาะพี่น้องยังแก่ยากกว่านี้
เที่ยงที่ไหนกันน่ะ ออกไปจำรักเกลือไปหน่อย ลูกโป่ง
อู้
นี่จะตัวใหญ่พี่น้อง ปลาไหลมองมาแล้ว ปลาน้ำคลองเลยพี่น้องเอ้ย ใหม่ๆสดๆเลย
อืม
อู้ หายแล้วพี่ว่าโอ้ นี่แต่ตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ
ไปปลดอยู่เถอะ เอาอยู่เถอะ
เอาเมื่อเบิดนี่บ่ เอาค้างไว้ก่อนซะเอาเมื่อซ้ำ เอาเมื่อเห็ดกินเนาะ
เอาตัวเดียวเนาะ
ไว้มาพี่ตี้ ไว้เบิ่งไกลๆว่าโอ้
อู้ตัวนี้อาปากมาๆอยู่
<laughs> ใช่เห็นหนาเลยดิ มาสเตียมาจับมันอย่างไง มา
อู้ถือว่าใหญ่ขนาดนะ
ถือ
เอาไป
ไปนี่บ่ได้กินซ้ำมาจัก
นี่นะ <laughs> จับดีสิ ทายเห็นหนาว่าเถอะ
เออเห็นอยู่ เอาตัวใหญ่เนาะตัวเดียว
จะโตไหนสิ จะโต
ตัวใหญ่จักสองตัวแม่จ้ะวะ
ตัวเดียวมันก็ยัง
อู้ นี่พี่น้องไว้มาเห็นอยู่ว่าบ่ปลาปากเป็นปลาน้ำคลองเนาะพี่น้องเนาะไว้มาเบิ่งทางน้ำคลองพี่
อู้
นี่พี่ แต่ว่าเฮามาเอาซื่อๆ <laughs> ปลาไหลมองไปแล้วเนาะเฮามาเอาสิไปเฮ็ดกิน
อู้ดีดิลิ
แล้วดีเด้อสิขาดเด้อ เอา ใช่
ใส่กระตาป้องกันไว้ก่อน
โอ้
กล้วย
นี่พี่น้องปลาปากมีแต่ปลาน้ำคลองเนาะพี่น้องมันบ่แม่นปลาเลี้ยงมันก็สิอู้มันก็สิแสบต่างกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาไปเฮ็ดก้อยบ่ เดี๋ยวเราสิค้างตัวนี้เราสิค้างไว้คืนเนาะพี่น้อง
ตัวของโตก็เหลือเฟือเลย
เอาสองตัวก็เหลือเฟือแล้วว่าโอ้ว่ะ
มัดไปแน่นๆคือเก่า
<laughs> มัดไว้แน่นๆค้างไว้เนาะแต่ถ้าสิ เอาไปเฮ็ดกินไว้แล้วก็มาเอาแต่ว่ายังกลางคืนนี่ค้างไว้เนี่ยนี่บ่ไหลได้เนาะ
ข้างมาจักสิ
ค้างไว้สิบ่คนบ่มาลักก่อนอ่ะ
สิมาหลักเฮ็ดซะ
นี่พี่น้อง
ป่า อู้ตัวใหญ่อะ
<coughs> นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิเอาไปค้างไว้คืนพี่น้องตัวนั้นปลาที่ว่าเฮาเอาไว้แล้วเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดกินเนาะเฮ็ดก้อย ไปเฮ็ดก้อยกินแต่ว่าตัวนี้มันบ่ทันตายถ้าว่ามันตายเฮาก็สิเอาไปค้างใส่ตู้เย็นไว้แต่ว่ามันบ่ตายเฮาไหลมองมาเฮาก็เอามาค้างไว้เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่แม่นเฮาไหลดอก <laughs> เราเอาเฮาเป็นคนไปไหลเนาะ เฮาก็สิค้างไว้คืนเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เนาะ ว่าปลูกไว้
ไม่ใช่ ก็มือจะ มันจะน่าให้
แป้นต่อเด้อ
แม่ดีใช่เลย
กูดิกูดิก็ได้
เลือดตกใจเยอะ
หวานร้ายพี่น้องเลยโตนซะบ่ นี่ถามว่าเฮาไว้เนี่ยนี่คนบ่รักบ่โอ้เฮาไว้เนี่ยเบิดมื้อ
บ่
อย่าว่ามีคนมาลักเนาะ
ย้อนตำรวจนะบุญ
แม่นบ่ ไป ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเฮาสิไปเฮ็ดก้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเฮาเอาปลาขึ้นมาแล้วเฮาก็ค้างไว้คือตัวนี้ โอ้ทางไหนก็ ยังไหลมองอยู่ผูนเฮือลำนั้น ฝั่งนี้จอดท่าอยู่นี่ ไปแล้วสิไปเฮ็ดก้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือทางขึ้นอู้ย ว่าโอ้ว่าทายตอนกินให้พี่น้องเบิ่งว่าโอ้ว่า สิคักสำไรเพิ่นว่า ทางขึ้นมื่นๆเนาะฝนตกแล้วยังไงพี่น้องเอ้ย ขึ้นที่เท่านี้หน่อยสิ
กินกัน
บ่จะขึ้นก่อน ค่อยๆเด้อย่าตก อู้ มื่นขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ เอาปลามาเฮ็ดกิน ไปแล้วบัดเฮาเฮ็ดแล้วสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะตอนที่เฮา เฮ็ดแล้วคั้นแล้วสิประมาณนี้ คือก้อยต้ม ตัวนี้ก้อยพัน